เพราะรักของฉันจะนานกว่านั้น นานชั่วการกับนานนิรันดร์ จะไม่มีสิ่งไหนลบเลือนให้หายสิ้นกัน ดอกไม้ใดจะหอมนานเกินกว่านั้นไม่มี เพราะรักของฉันคงอยู่เสมอ อยู่เพื่อเธอและ เป็น
ขี่ไฟฟ้าลุยป่าครับ
ของเธอ กลิ่นหอมของความรักฉันจะติดตามพบเจอ
สำรวจพื้นที่
ตามพบเธอไม่มีโรยรา ไม่มีวันจาง
ขี่ชมไร่ชมสวนฮะเอารถไฟฟ้า ลุยป่าลุยเขา ลุยได้หมดถ้าสดชื่นครับ ลุยป่าลุยเขา ด้วยรถไฟฟ้า สนุกดีนะ บริเวณนะฮะบริเวณ โอ้ แถวนี้ที่ไหนไม่รู้ครับ แต่รู้ว่า น่าเที่ยวมาก วันนี้ใช้รถไฟฟ้าครับ ขี่เที่ยวไปเรื่อยๆฮะ เออ ว้าว